สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนและคณะอาจารย์นะครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอธุรกิจแฟรนไชส์ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขึ้นชื่อความแซ่บที่สุดแบรนด์หนึ่งในไทยนะครับ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปนั่นเองครับ งั้นก่อนอื่นนะครับ เรามารู้ประวัติที่มาของก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของ ป.ประทีปนะครับ เริ่มจากคุณประทีปและคุณติ๋มนะครับ ทั้งคู่เริ่มธุรกิจจากเงินกู้เพียงหลักร้อยบาท และล้มลุกคลุกคลานจนค้นพบสูตรเด็ด ที่ย่านนวลจันทร์ครับ ปัจจุบันร้านจากร้านเล็กๆ กลายเป็นธุรกิจหลักร้อยล้านที่มีสาขาทั่วประเทศ จุดเด่นที่ทุกคนจำได้คือโลโก้รูปเรือและรสชาติที่เผ็ดจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ของร้านครับ รายละเอียดสินค้าและการให้บริการครับ สินค้าหลักแน่นอนจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีให้เลือกทั้งเมนูหมูและเนื้อครับ จุดเด่นคือน้ำซุปเข้มข้นและพริกขั่วเองที่เผ็ดสะใจ ทานคู่กับกากหมูเจียวที่เป็นทีเด็ดของร้านครับ ส่วนการบริการจะเน้นความง่ายรวดเร็ว และมีผักสดให้ลูกค้าหยิบฟรีแบบไม่อั้นครับ แค่แบบนี้ก็ให้น่ากินแล้วใช่ไหมครับ ขนาดราคาและค่าลงทุนนะครับสำหรับการลงทุน ป.ประทีปครับ จะแตกต่างจากแฟรนไชส์อื่น เพราะที่นี่เป็นการขายสูตรขาดครับ แพ็กเกจเฉพาะสูตรอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท แพ็กเกจพร้อมอุปกรณ์เริ่มต้นที่ สี่แสน บาทขึ้นไป ส่วนข้อดีมากๆคือไม่มีการเก็บส่วนแบ่งยอดขายรายเดือนทำได้เท่าไหร่ก็คือยอด ของเจ้าของร้านทั้งหมดครับ นี่ครับคือข้อดีของ ก๋วยเตี๋ยว ป.ประทีปครับ งั้นพวกเรามารู้ถึงเงื่อนไขสัญญาก่อนนะครับ เงื่อนไขสำคัญในสัญญาคือหัวใจของรสชาติครับ ผู้ซื้อสูตรต้องซื้อพริกขั่วและหัวเชื้อน้ำซุปจากทางต้นตำรับเท่านั้น เพื่อให้ทุกสาขามีมาตรฐานเดียวกัน ส่วนเรื่องวัตถุดิบสดอื่นๆ สามารถหาซื้อเองได้เองอิสระครับ และมีการตกลงเรื่องระยะห่างของทำเลเพื่อไม่ให้สาขาใกล้กันจนเกินไปครับ จุดเด่นจุดด้อยของก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปนะครับ จุดเด่นคือแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากเลยครับ ลูกค้าเห็นชื่อก็มั่นใจในความอร่อย และการลงทุนครั้งเดียวจบ ไม่มีภาระผูกพันรายเดือนครับ ข้อด้อยคือ รสชาติที่เผ็ดจัด อาจไม่ตอบโจทย์คนไม่ทานเผ็ดครับ และปริมาณต่อชามที่น้อย อาจทำให้ลูกค้าบางกลุ่มเปรียบเทียบเรื่องความคุ้มค่าครับ ในเมื่อก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีป เป็นแบรนด์ที่ดังและมีชื่อเสียงอย่างมากครับ มันก็ต้องมีคู่แข่งใช่ไหมครับ คู่แข่งในตลาดจะมีทั้งแบรนด์ใหญ่อย่างก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร หรือแบรนด์พรีเมียมอย่างทองสมิธ รวมถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโนเนมทั่วไป แต่ ป.ประทีปยังครองใจตลาด mass market ได้ด้วยรสชาติที่เฉพาะตัวครับ สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับนะครับก็คือสิทธิ์ในการใช้ชื่อแบรนด์สูตรอาหารทั้งหมด การฝึกอบรมจนกว่าจะเปิดร้านได้จริง รวมถึงคำปรึกษาด้านการคัดเลือกทำเลและการบริหารจัดการร้านครับ นี่คือสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับนะครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องความคุ้มทุน ด้วยราคาขายที่เข้าถึงง่าย และกำไรต่อชามที่ค่อนข้างดี หากได้ทำเลที่มีคนพลุกพล่าน จะใช้เวลาคืนทุนเพียง สามถึงหก เดือนเท่านั้น ถือเป็นธุรกิจที่คืนทุนไวมากครับ กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ เป็นไงครับ เรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถถามได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการฟังครับ ขอบคุณครับ